พี่ KK วันนี้หนูจะมาอ่านสระ เสียงสระ อะสระอะสระอาสระอิสระอีสระอึสระอือสระอุสระอู สระเอะสระเอสระแอะสระแอสระโอสระโอ สระเอาสระอ สระ อุสระอึสระเออ สระเอียสระเอีย สระเอือสระเอือ สระอัวสระอัว สระ อำสระ สระ สระ สระไม้สระไม้ม้วนสระ ไม้มาลาย สระเอารึและรึ รือ รี รอ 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 รือรือรึรือ